สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหา รายการช่องส่องพระบ้าน มีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ได้นำพระปิดตาของหลวงปู่แก้ววัดเครือวัลย์ชลบุรีเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ เนื้อตะกั่ว มีพิมพ์ที่หลวงปู่ท่านทำไว้ แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาท่านก็กล่าวไว้ในตำราของหลวงพ่อที่วัดเครือวัลย์ก็บอกว่ามีทั้ง 40 แบบ 40 พิมพ์นะครับเพื่อนๆ หลังเรียบหลังแบบ แล้วก็หลังเบี้ย มีพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็ก เนื้อตะกั่ว เนื้อผง ทั้งหมดก็ 40 พิมพ์เลยทีเดียวนะครับ พ่อใหญ่มหาก็ได้ศึกษามาตามนั้นนะครับ พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลาง แต่ละพิมพ์ก็มีเนื้อตะกั่วเนื้อผง แต่องค์ที่พ่อใหญ่มหาถืออยู่นี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ ตะกั่วที่คนในริมเลริมชายเลในยุคนั้นเรียกว่าเรืออวนนะครับ เรือลากอวน เนื้อตะกั่วอวนนะครับ ที่อยู่ตามใบอวนนะครับดางอวน ตะกั่วแบบนั้นแหละครับ หลวงปู่ท่านนำมาเป็นเนื้อหามวลสารนะครับพ่อใหญ่มหาจึงได้นำมาลงให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน เป็นเนื้อตะกั่วพิมพ์เล็กนะครับ เป็นหลังเรียบนะครับนี่เป็นมีหลังแบบหลังเรียบนะครับ แล้วก็หลังเบี้ยนะครับ แต่องค์นี้เป็นหลังแบบนะครับ หลังเรียบแล้วก็หลังเบี้ยนะครับ อันนี้เป็นหลังเรียบนะครับ เพื่อนๆก็ดูแล้วเป็นองค์ที่เป็นพิมพ์เล็กนะครับไม่ใหญ่นะครับ พิมพ์เล็กองค์นี้ใส่กรอบทองแฝนเนี่ยอลังการงามแท้นะครับ องค์นี้ เมตตามหานิยม แคล้วคลาดรอดปลอดภัยทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งนะครับ เพื่อนๆองค์นี้ ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีเนื้อตะกั่ว ก็ลองหยิบขึ้นมาดูนะครับของท่านเป็นเนื้อแบบนี้หรือเปล่าครับ ตะกั่วที่อยู่ในดางลากอวนในยุคนั้นนะครับเพื่อนๆเนื้อแบบนั้น เห็นไหมครับเนี่ย เรายังเห็นคราบไข นี่คือคราบไขพระเก่านะครับเพื่อนๆมหัศจรรย์ไหมครับเนี่ย นี่คือคราบไขนะครับเราไม่น่าเชื่อว่า ตะกั่ว จะมีสนิมหรือจะมีไขขึ้นนะครับเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย ไขขึ้นร่องรอยตามหลุมต่างๆเนี่ยเห็นไหมครับ เนื้อนี้ก็มีรอยยุบรอยปิรอยแยกของเขานะครับ ดูแล้วคลาสสิกนะครับนี่ รอยปิแยกรอยแตกของท่านเนี่ยเกิดขึ้นในเนื้อพระ มี40แบบเนี่ยก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับเพื่อนๆไม่ใช่น้อยๆนะครับ ก็ถือว่าเยอะดังนั้นเนี่ย ถ้าเราเข้าถึงเราต้องศึกษาก่อนว่าถ้าเนื้อผงท่านเป็นยังไง เนื้อผงเนี่ย เนื้อแกบ ขี้เลื่อย หรือ ไอ้พวกไม้อัดมาทำเนี่ย เราก็ต้องมองให้ออกนะครับเพื่อนๆนะครับเนื้อเป็นยังไง เป็นพระที่ปลอมแปลงเยอะเหมือนกับสมเด็จเลยนะครับ เยอะมากทีเดียวนะครับปิดตาหลวงปู่แก้วเนี่ยเป็นพระที่ ปลอมแบบฝีมือเลยก็มีนะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อตะกั่วพ่อใหญ่มหาก็เห็นนะครับเนื้อตะกั่วเก่าตะกั่วใหม่ก็ต่างกัน บางครั้งเนื้อเหมือนแต่ต้องดูเนื้อโบราณด้วยนะครับ เพราะว่าอายุท่านก็170 ปีเท่ากับสมเด็จนะครับเพราะ หลวงปู่แก้วกับหลวงปู่โตเนี่ยท่านในยุคสมัยเดียวกันนะครับเพื่อนๆร่วมสมัยกันนะครับ ครั้งหนึ่งหลวงปู่โตท่านบอกว่าถ้าอยาก มี ความ เจริญรุ่งเรืองด้วยลาภยศ หรือว่าความมั่งคั่ง เจริญรุ่งเรืองเนี่ยให้มาหาเรา แต่ถ้าอยากให้คนรักคนหลงคนบูชาคนรักใคร่ก็ให้ไปหา ขั้วแก้ว วัดเครือวัลย์ชลบุรีนู้น ท่านบอกอย่างนั้นนะครับ ท่านยังเป็นพระเกจิร่วมสมัยกันนะครับขนาดนั้นทีเดียว ดังนั้นอายุนี้ก็150 ปี160 ปี170 ปีโดยประมาณนะครับประมาณนี้ เพื่อนๆดูไขนะครับนี่ คาบไข พระเก่าเห็นไหมครับ คาบไขพระกุ คาบไขพระโบราณต้องเป็นแบบนี้นะครับ เราก็มองแบบนี้นะครับเพื่อนๆดูสิครับเนี่ย ดูขอบข้างเห็นไหมครับดูทุกมุมนี่ลุกเข้าไปเลยนะครับเนี่ยแล้วดูเนื้อเขานะครับ ดูเนื้อเขาไม่คมนะครับเพื่อนๆนี่ดูเนื้อเขามีลักษณะการโยไปด้านหน้านะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับ เนี่ยขอบเนื้อพระเนี่ย เหมือนลักษณะท่านนี่โยไปด้านหน้าหมดเลยนะครับนี่ พ่อใหญ่มหาเห็นพระที่เลียนแบบมานี่ตะกั่วนี่ใสเลยครับ ใสขาวเหมือนแก้วเลยนะ ใสเหมือนสังกะสีที่เราซื้อสังกะสีมาใหม่ๆนะครับ เขาจะขาวแบบนั้นเลยนะครับ เลียนแบบพระเลียนแบบมาพ่อใหญ่มหาก็มองออกนะครับแบบนั้นเลย แต่เนี่ยเป็นพระปิดตา พิมพ์เล็กเนี่ยเพื่อนๆดูขอบข้างเห็นไหมครับเนี่ย จะดูมุมไหนนี่ไม่เป็นคมสันเหมือนพระเลียนแบบนะครับดูสิครับเพื่อนๆเนี่ย ร่องรอยเห็นไหมครับรอยปริขอบข้างเห็นไหมครับ ท่านปริไปด้านหน้าหมดเลยนะครับนี่ปริไปด้านหน้าโยไปด้านหน้าหรือว่า มันเกินไปด้านหน้าหมดเลยเห็นไหมครับนี่เนื้อขอบข้างเนี่ย มันเกินไปด้านหน้าหมดเลยนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยเราเห็นเป็นเนื้อไข่ไหมครับเนี่ย เนื้อไข่ที่เกิดขึ้นตามร่องเห็นไหมครับตามร่อง เราก็เห็นชัด ทีนี้ ตูท่านเห็นชัดเลยนะครับนี่เป็นลักษณะ ขาส้นขา ส้นข้อเท้าขานะครับนี่ทั้งสองข้างวาง ลักษณะหลุบ ลง ตรงกลางเพื่อนๆดูเนื้อที่หลุบลงไปเห็นไหมครับเนี่ยเราเห็นเนื้อ เกินเห็นไหมครับเนื้อที่เกินเนื้อที่โยไปด้านหน้าเห็นไหมครับ โยไปด้านหน้าหมดเลยนะครับเนี่ย แล้วเราก็เห็นในคราบ ไขพระกุพระเก่าเนี่ยขึ้น สีเทาอมน้ำตาลแดงนิดๆนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ขนาดนั้นนะครับถ้าเราดูพ่อใหญ่มหาส่องด้วยกล้อง 15x นะครับตอนนี้ยังไม่มี กล้อง 1000x นะครับ ถ้ามีกล้อง 1000x มาคงจะดีไม่น้อยได้จะนำมา รีวิวให้เพื่อนๆดูอีกรอบนะครับถ้ากล้อง 1000x มานะครับนี่ เพื่อนๆดูนะครับยกมือมาปิดทั้งหน้า คือปิดทวารทั้ง9นะครับที่หลวงปู่ท่านสอนพวกเรา ปิดหูไม่จำเป็นต้องฟังซะทุกเรื่อง สงครามเกิดขึ้นในยุโรประหว่างรัสเซียกับยูเครน เราก็ไม่ต้องไปติดตามไม่ต้องไปอินให้มากนะครับหรือสงครามโรคโควิด เมืองไทยเราก็ติดวันละ 50,000 60,000 ตายวันละเกือบ100อย่างนี้นะก็ ถือว่าเป็นอีกซีกโลกหนึ่งนะครับเราปิดหูบ้างเราไม่ต้องไปฟังทุกเรื่องฟังแต่เรื่องที่เราสบายใจ เรียกว่าปิดหูนอกจากปิดหูไม่พอต้องปิดตา ปิดตาไปบ้างไม่ต้องมองไม่ต้องเห็นในสิ่ง ทุกเรื่องนะครับปิดไว้บ้าง มองในสิ่งที่เราอยากมองสิ่งที่เราไม่อยากมองก็ไม่ต้องไปมองมัน ใจเราจะได้สบาย เรียกว่า อินทรีย์ทั้ง5นะครับ หรือว่าอินทรีย์ทั้ง6หรือว่า ขันธ์ทั้ง5อินทรีย์ทั้ง6ไตรลักษณ์ทั้ง3เห็นไหมครับ ตาหูจมูกลิ้นกายใจเขาเรียกว่าอินทรีย์ ขันธ์ก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เราปิดหูเนี่ย หรือเราปิดตาเนี่ยมันเป็นหนทางมันเป็นทวาร เข้าไปสู่ใจให้เกิดกิเลสเห็นไหมครับนั่นเป็นปริศนาธรรมให้เรา เมื่อเราปิดหูแล้ว เราไม่ต้องไปฟังในสิ่งที่มัน ยศ มันเป็นสิ่งลวงตา ลาภมันเป็นสิ่งลวงโลกเราไม่ต้องไปฟังมัน แล้วปิดแล้วก็มาปิดตาตาก็ต้องไม่ต้องไปดูมันดูแล้วมันเป็นทวารเข้าสู่ใจ เราก็ปิด หลังจากนั้นเนี่ยพอเรามาปิดจมูก เราปิดจมูกด้วยนะครับเนี่ยจมูกเราเนี่ย ตัวดีเลยตัวสำคัญเลย ชอบไม่ชอบอยู่ที่จมูกนี่นะครับ หอมก็ชอบใจเหม็นก็ไม่ชอบใจอย่างเงี้ย เราต้องปิดบ้างนะครับเมื่อปิดแล้วยังไง6แล้วนะ7ก็คือปิดปากเห็นไหมครับปิดปากไม่ต้องไป พูดเสียทุกเรื่อง วุ่นวายเสียทุกอย่างมันก็ไม่สงบสุขเห็นไหมครับ เมื่อปิดปากเป็นเกณฑ์แล้วปิดทวารหนัก8ปิดทวารหนักบ้าง เมื่อเราไม่กินมากนะครับเราก็ไม่ปล่อยของเสียออกแล้วก็ปิดมัน กินแต่พอควร กินแต่พออยู่ได้ กินแต่พอยังสังขารให้เป็นไป เมื่อเรากินน้อยเราก็เกิดกิเลสน้อยเราก็ไม่ต้องไปรบกวน ไปรังแกไปรังควานไปเพิ่ม ทักษะไปเพิ่มการดำรงชีพไปเพิ่มภาระให้กับคนอื่น ถ้าเรากินน้อยแต่ถ้ากินมากนี้โอ้เพิ่มมาก เพิ่มการปลูกเพิ่มการแข่งแย่งเพิ่มการแย่งชิงกันเห็นไหมครับต้องปิดบ้างปิดทวารหนักบ้าง ทวารเบาก็เหมือนกัน เมื่อกินน้อยก็ปล่อยออกมาน้อยนะครับเมื่อไม่กินเลยก็ไม่ปล่อยอะไรออกมาเลยเห็นไหมครับ เรียกว่าปิดทวารทั้ง9หลวงปู่ท่านจึงเป็น เทพเจ้าแห่งเมตตาเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย จึงบอกว่าใครมีปิดตาของหลวงปู่เนี่ยแคล้วคลาดรอดปลอดภัยเลยทีเดียวนะครับ พ่อใหญ่มหาเนี่ยก็ เคารพศรัทธาท่านนะครับมีทั้งเนื้อผงเนื้อตะกั่วเนื้อตะกั่วมีองค์เดียวคือองค์นี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยองค์จิ๋วองค์นี้นะครับองค์เล็กเนี่ยพิมพ์เล็กเนี่ย เล็กแต่จิ๋วเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยถ้า มีปิดตาของหลวงปู่แก้วนะครับนี่พ่อใหญ่มหาเนี่ยแนะนำนะครับ ถ้าใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเอาปิดตาหลวงปู่แก้วเนื้อตะกั่วเนี่ยไป ใส่กรอบทองฝังเพชรใส่สร้อยทองเล็กๆแขวนที่คอเนี่ยค้าขายในตลาดค้าขายธุรกิจทำธุรกิจกับใคร ติดต่อค้าขายกับใครนี่ ประสบผลสำเร็จแน่นอนนะครับ มีแน่นอนพ่อใหญ่มหาก็มีนะครับมีอยู่2องค์นะครับเพื่อนๆมีอยู่2องค์ที่เป็นองค์ประจำกายนะครับพระหลวงปู่แก้วนะครับที่เป็นเนื้อผงนะครับ ที่เป็นเนื้อผงมี2องค์นะครับเพื่อนๆเนี่ย มี2องค์คือ นี่1องค์นะครับนี่เป็นเนื้อ นี่เป็นเนื้อผงนะครับเพื่อนๆเป็นเนื้อผง องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่หลังเรียบนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่หลังเรียบองค์นี้นะครับ เนี่ยเป็นเนื้อผง เพื่อนๆดูนะครับเป็นเนื้อผงนะครับองค์นี้ พวกเนื้อ เครือกาหลงเครือฝากลัก ลากลักลากยมลากยอลากขนุนนะครับเครือไก่กุ๊กหรือเครือกุ๊กไก่โบราณท่านว่าเนี่ย ไก่ตัวผู้ไปจับที่เครือ ไก่กุ๊กหรือเครือกุ๊กไก่ตีปีกร้องเนี่ยตัวเมียวิ่งมาเป็นฝูงเลยนะครับ โบราณว่าอย่างนั้นนะครับครูบาอาจารย์ท่านว่าอย่างนั้นหรือ ทำเสร็จเนี่ยโยมที่มาช่วยหลวงพ่อกดพิมพ์เนี่ย ลืมล้างมือกลับบ้านกลางคืนเนี่ยหลงซอยเข้าบ้านตัวเองไม่ถูกนะครับ หรือคหบดีในสมัยนั้นนะพ่อเมืองเนี่ยใส่กระเป๋าไป ทำงานพบปะประชาชนขึ้นบ้านใครทำหล่นใส่ตุ่มต้องเทน้ำในตุ่มทิ้งเลยนะครับ ถ้าใครกินใครอาบเข้าไปนี่ลักหลงกันทั้งบ้านนะครับ ขนาดนั้นนะครับ แล้วนี่บางครั้ง องค์นี้ ฝุ่นกระเด็นกระดอนไปถูกใครเนี่ยเดินไปถนนตรอกซอกซอยที่ไหนเนี่ย ถ้าหากว่ามวลสารกลิ่นหอมของว่านกระเด็นกระดอนไปถูกจมูกใครเนี่ยเดินตามเลยนะ <laughs> ขนาดนั้นเลยนะครับก็ว่าตามครูบาอาจารย์นะครับเพื่อนๆนี่คือหลัง เรียบนะครับนี่หลังเรียบเรายังเห็นรอยนิ้วมือของหลวงปู่ท่านกดอยู่ในยุคนั้นนะครับ ท่านทำเองกดเองนะครับเพื่อนๆเนี่ย นี่คือปิดตาพิมพ์ใหญ่นะครับของหลวงปู่นะครับ อีกองค์หนึ่งนะครับนี่ พ่อใหญ่มหามี3นะครับนี่ อันนี้คือคุกลักนะครับนี่ กลัวว่าเนื้อจะกระเด็นกระดอนไปถูกใครนะครับเนื้อก็เนื้อกะลานะครับนี่สององค์นี้ก็คล้ายกับเนื้อกะลานะครับนี่ เนื้อกะลานะครับ องค์นี้ก็เป็นเนื้อเก่านะครับนี่ เนื้อกะลาคุกลักเห็นไหมครับ องค์นี้เก่ามากนะครับ170 ปีเหมือนสมเด็จนะครับดูรอยหักเขานะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นหลังแบบนะครับนี่หลังแบบ เนี่ยเนื้อมวลสารหลุดไปแล้วเหมือนเนื้อสมเด็จเก่านะครับ170 ปีหลุดหักเหมือนกันเลยนะครับเนื้อมวลสารเขาเห็นไหมครับเพื่อนๆ แตกหักชำรุดเหมือนกันเลยนะครับเนี่ย พ่อใหญ่มหาก็ติดกระเป๋าเสื้อไปด้วยเวลาไปทำงานนะครับติดกระเป๋าสูทไป ทำงานทุกครั้งนะครับ เห็นไหมครับนี่ความสวยงาม นี่คือเนื้อที่ ลงรักไว้นะครับ40 แบบ40 พิมพ์นะครับก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับเยอะเหมือนกันนะครับ สายตรงของหลวงปู่ท่านว่าอย่างนั้นนะครับนี่คือ ปิดตาของหลวงปู่แก้วนะครับเพื่อนๆแต่ องค์นี้นะครับเนี่ยเนื้อที่เป็นเนื้อตะกั่วเนี่ยครับเนื้อตะกั่วเนี่ย มีองค์เดียวนะครับนี่เพื่อนๆมีองค์เดียวนะครับ มีองค์เดียว นี่คือด้านหลังนะครับเพื่อนๆดูด้านหลังนะครับ เมื่อกี้เราดูด้านหน้าไปแล้ว ดูด้านหลังท่านนี่สนิมเกลอะเลยนะครับนี่สนิมเรียกว่าสนิมน้ำนะเป็นคราบไขเห็นไหมครับนี่เป็นร่องรอยเก่านะครับ170 ปีก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย ดูสิครับนี่ ถ้าเป็น แม่ค้าพ่อค้านะครับแต่ถ้าเป็นผู้หญิงจะดีนะครับเพื่อนๆนี่ เหมือน ท่านคงอยากจะให้โยมผู้หญิงไปแฝงคอไปรักษาบ้างนะครับจึงออกพิมพ์นี้มาเหมือน หลวงปู่เงินนะครับเหมือนหลวงพ่อเงินนะครับเพื่อนๆพิมพ์จอบเล็กจอบใหญ่นะครับรุ่นแรกก็ทำพิมพ์จอบใหญ่มาแต่หลวงพ่อเงินท่านก็ดำริว่า เด็กและผู้หญิงเนี่ยก็ต้องมีแฝงบ้าง เลยออกจอบเล็กออกมาเห็นไหมครับเพื่อนๆคนสมัยก่อน หลวงพ่อท่านอยากให้ผู้หญิงเด็กเนี่ยแฝงบ้างก็เลยเอาจอบเล็กมาเห็นไหมครับก็เหมือนกันเลยครับเนี่ย พ่อใหญ่มหาเข้าใจว่าหลวงปู่แก้วท่านก็อยากจะให้โยมผู้หญิงเด็กแฝงบ้างเนี่ยก็ทำเป็นเนื้อตะกั่วพิมพ์เล็กออกมาเห็นไหมครับนี่ องค์นี้ถ้าใส่กรอบทองนะครับ ฝังเพชร โยมผู้หญิงแขวน นะครับทำมาค้าขายเดินทางติดต่อธุรกิจกับใครนี่พ่อใหญ่มหาว่านี่สุดยอดเลยนะครับเนี่ย ดูสิครับเพื่อนๆเนี่ย สวยไหมครับ จับในมือไม้สั่นนะครับหล่นจากมือสองรอบแล้ว <laughs> หล่นจากมือพ่อใหญ่มหาสองรอบแล้วนะครับ จับในมือไม้สั่นนะครับเนื้อตะกั่วนะครับเนื้อตะกั่ว มีองค์เดียวนะครับเพื่อนๆนี่มีองค์เดียว ถ้า เป็นคนที่ชอบเล็กๆเนี่ยสบายเลยนะครับเนี่ย แฝนนี่คลาสสิกนะครับ แฝนนี่คลาสสิกนะครับ สวยงามหล่นมือแล้วสาธุนะครับเพื่อนๆดูแล้วเป็นไงครับ หล่นจากมือ3รอบแล้วนะครับมือไม้สั่น ครับอันนี้คือเนื้อว่านนะครับเนื้อว่านเนื้อผงเนื้อผงเนื้อว่านเนี่ยสององค์นี้สวยงามนะครับนี่เป็นองค์ประจำกาย ไม่ได้ปล่อยนะครับเนี่ยเป็นองค์ประจำกายพ่อใหญ่มหาเนี่ยติดกระเป๋าเสื้อนะครับ ติดกระเป๋าเสื้อติดกระเป๋าสูทเวลาไปทำงานนะครับสององค์นี้นะครับ บางครั้งก็ติดองค์หนึ่งบางครั้งก็ติดองค์หนึ่งนะไม่ได้ติดพร้อมกันทีเดียวทั้งสององค์นะครับเพื่อนๆ ก็ติดองค์อื่นไปบ้างนะครับแต่ว่ามีทุกหลวงพ่อนะครับ แต่เนี่ยของ หลวงปู่แก้วก็ติดสององค์นี้นะครับผัดกันไปแต่ละวันนะครับแต่องค์นี้ เอาไว้บูชาเอาไว้ส่องนะครับเพื่อนๆองค์นี้ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงครับถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ